สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่อะไรนี่ป้ายเหรอ เอาถ่ายผมก็ได้ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับผมจะไปที่สปปลาวนะครับมากับเสี่ยเจครับเสี่ยเจพามาเที่ยววันนี้เขาบอกว่าผมจะพาพี่ขุนไปเปิดโลกคืออะไรวะเปิดโลก โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ ข้าม สะพานมาแล้ว ก็จะไปหาแบบข้าวกินครับ ประมาณนั้น ครับผมและเราก็ถึงที่สปปลาวแล้วครับผมตอนนี้ครับ ก็มันจะมีตอนข้ามสะพานแต่ว่าเราข้ามมาแล้วนะเราไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ตรงตรงที่เราตมอะไรใบอะไร
อ่าด่านด่านมิตรภาพไทยลาว
อ่าด่านมิตรภาพไทยลาวก็คือมันจะมันจะมีเอกเฮ้ย ชิบหายแล้ว ไอ้ใบนั้นอยู่ไหนวะ
อ้าว แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้น
อ๋ออยู่นี่ตกใจหมดเลยอ่ะ <laughs> ชิบหายกูเกือบกลับไทยไม่ได้ อันนี้เขาเรียกว่าใบอะไรนะพี่
บัตรบัตรผ่านแดนใบผ่านแดนชั่วคราว
ไอ้บัตรผ่านแดน บัตรผ่านแดนชั่วคราวนะครับปิดไว้เดี๋ยวเห็นเลข
เออ
ประมาณนั้นแล้วก็กำลังจะเดินทางแต่ว่าเราข้ามสะพานนั้นมาแล้วนะไอ้สะพานข้ามประเทศลาว
อันนี้ พาสปอร์ต
ตอนนี้เรากำลังจะไปหาของกินแล้วก็ไปเที่ยวจะพาไปทุกที่แล้วครับไปได้ที่ไหนก็ไปอ่ะพูดหน่อยครับ สคริปต์ผมไม่ได้เตรียมให้เพราะรายการผมเป็นรายการแบบสดๆอย่างนี้
เรียวไทม์เหรอ
ใช่อ่ะมีมีอยากจะฝากบอกอะไร เอฟ ซี อะไรไหม
เบียร์ลาว
อร่อย
เบียร์ลาว
<laughs> จริงๆอ่ะพวกผมจะไปซื้อบริการนะครับ
ฮะ
ตรงนี้ตัดออก
ได้นะ
<laughs> โอเคพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นแต่มันมีคนเชื่อจริงนะพูดเล่นนะพูดเล่นนะโอเค ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่ต้อมนะผู้ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันนะครับเมื่อคืนไปเจออะไรมา
อ๋อเมื่อคืนไปเจอเบียร์ลาวมาเจอเบียร์ลาว
อ๋อเบียร์ลาวโอเคตอนนี้พวกผมจะมาทานข้าวกันนะ ที่แกออกสื่อได้คนเดียวนะพี่ตากล้องบอกว่าออกสื่อไม่ได้เดี๋ยวเราไปหาทานข้าวทานที่ไหนน้องเจเจมาดิ อ๋อไปทานที่อื่นบ่โอเคครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันครับผมไปแล้ว ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับผมด่านพรมแดนหนองคายที่จะข้ามไปประเทศลาวนะครับก็ตอนนี้ข้ามไปแล้วตอนนี้กำลังจะกลับบ้านเดินทางเหนื่อยมากๆเลยนะครับสองวันนะครับอยู่อยู่ลาววันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณสปอนเซอร์ที่กำลังจะสนับสนุนในอนาคตด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคครับผมจะไปที่ไหนไปกินอะไรนะครับเดี๋ยวพาไปคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่บนรถเขาเรียกอะไรตุกตุก ตอนนี้กำลัง เดินทางกลับไทย นี่เอาถึงแล้ว บรรยากาศนะครับนั่งรถเท่มาก <laughs> นั่งบนรถตุกๆครับผมโอเคครับ เราจอดรถไว้ จอดรถไว้ที่นี่ เราจอดรถไว้เนี่ยรถมารับส่งฟรีใช่ไหมถ้าเราจอดไว้
เราเหมาแล้ว
เอาบ่อ๋อ อ๋อกลัวฮะติดต่อไม่ได้ใช่ไหม โอเคครับทุกคนเจเจถ่ายได้ เสียเจ เสียเจ โอเคครับบ๊ายบายกลับแล้ว